ไม่มีอะไรเลยเราเข้าใจน้องเราเข้าใจทุกคนเลยเราเข้าใจแฟนคลับที่รักน้องแล้วก็เข้ามาด่าเราแล้วเราก็ขอบคุณกําลังใจของแฟนคลับเราที่เข้ามาให้กําลังใจเรา <c oughs> ก็คือไม่มีอะไรชีวิตปกติมากแล้วก็พี่บอยว่าเราทําหน้าที่แล้วก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่พูดไม่ได้ว่าน้องให้ไปฟังทั้งหมดเราพูดประโยคว่าเราเชื่อว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นและพูดพูดเพื่อเตือนสติ และเราย,ยืนยันว่าสิ่งที่เราพูดเราพูดด้วยความมองทัพใหญ่แล้วก็มองว่าระวังอ่าถ้าถ้าไปย้อนฟังดูจะมีคำนี้เตือนแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอ๋อเราเตือนแล้วเขาไม่ชอบเขาไม่พอใจเราก็จะไม่ยุ่งอ่าเอายี่ดีกว่าเราก็ถือว่าเราไม่ได้เตือนอย่างเดียวอะไรดีเราชมอะไรที่เก่งเราบอกเราเชียร์เราให้กำลังใจ เราทุกอย่างเนาะแต่ว่าอะไรที่เราเห็นเป็นมุมที่มันไม่ดีเราก็พูดแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นฟีดแบ็ที่ไม่ดีเราก็เราก็ไม่ว่ากันเราเข้าใจธรรมชาติของของคนคนรักคนชอบแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ที่บอกเนาะว่าน้องพูดถึงเราแต่น้องก็ไลน์มาส่วนตัวเราเรียบร้อยแล้วเราก็คุยกับน้องแล้วเราก็ขอบคุณน้องเขาที่น้องเขามาอุดหนุนเราก็บอกว่าสิ่งที่เราทําเราก็ทําตามสิ่งที่เราคิด ในแง่ของวิธีการเล่าเรื่องของเราแล้วเราก็ยืนยันว่าเราไม่ได้ว่าน้องเราแค่พูดประโยคว่าอย่าทําให้คนคิดว่าเอาความศรัทธาเอาเขาเรียกอะไรอะเอาดราม่าชีวิตเนี่ยเอาความรู้สึกของคนมามาหากินนะแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าจะหลายคนดูคลิปจบไม่จบมันรู้แต่หาว่าพี่บอยว่าน้องพี่บอยคงไม่ขอโทษแต่พี่บอยยืนยันว่าพูดจากประสบการณ์ผู้ใหญ่คนนึง ที่มองภาพนี้มองอุตสาหกรรมนี้มาตลอดแล้วพี่บอยใช้คําว่าเตือนแล้วกันเนาะแต่ถ้าเตือนแรงไปก็ไม่เป็นไรวันหลังเราก็ไม่ยุ่งเพราะว่าที่ผ่านมาชีวิตพี่บอยเนี่ยก็คิดว่าเราควรจะจะมีสติเวลาเราจะพูดถึงคนอื่นก็เอาใจเขาเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็พยายามมองทุกๆเรื่องให้เป็นเรื่องที่มีประโยชน์กับคนดูก็ไม่ได้ทําไปเพราะเกลียดหรือไม่ชอบและพี่บอยก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่พี่บอยพูด ขอให้ไม่เป็นเรื่องจริงเพราะถ้ามันเป็นเรื่องจริงมันก็มันก็คุจะเสียใจกับคนหลายๆคนที่เขามีศรัทธากับน้องแค่นี้เลยที่บอยไม่ได้เกลียดใครเป็นการส่วนตัวไม่ได้รักใครเป็นการส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้เชียร์ใครเป็นการส่วนตัวเป็นนักข่าวที่ทาอย่างนี้มาตลอดเนาะแต่ว่าดราม่ามันก็เยอะขอบคุณสําหรับ engagement นะคะช่วงนี้ engagement เยอะแต่ต้องบอกว่าทํางานอย่างอื่นก่อนหนะ้านี้เยอะกว่านี้เยอะแล้วเรื่องที่เกิดขึ้น ก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าที่บ้านมีที่จอดรถทัวร์เยอะมากนะไม่ได้ท้าทายแต่ว่าอยู่มานานเนาะแล้วก็พอจะมีชื่อเสียงในวงการเล็กๆน้อยๆมาประมาณ20กว่าปีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีหลายๆคนมาวิจารณ์พี่บอยหาหิวแสงพี่บอยไม่หิวแสงเพราะว่าพี่บอยมีแสงมาทั้งนานแล้วและพี่บอยก็ไม่รู้ว่าจะหิวแสงไปทําไมเนาะเพราะทุกวันนี้ก็มีความสุขกับสิ่งที่ทําไม่ต้องตะเกียกตะกายเยอะอแล้วก็โชคดี โชคดีที่แม่พี่บอยก็เป็นคนดีเลี้ยงดูพี่บอยอย่างดีเพราะพี่บอยจะไม่อะไรเยอะพี่บอยคิดว่าพี่บอยมีความสุขดีมากแล้วแม่เซนนี่เขาบอกว่าให้พี่บอยไปฟังเขาชี้แจงหน่อยว่าเขามีปัญหากันจริงจริงก็งไม่ได้เชื่อว่าไม่มีปัญหา mm hmm. แต่พี่บอยก็พูดแบบเตือนไงว่าเป็นไงไม่คุยกันในบ้าน <laughs> ทุกเรื่องมาคุยผ่านโซเชียลมดเธอ พาพรอยากจะไปขายของยังต้องขอคิวผ่าน facebook เลยโทรไปไม่รับนะแต่เจ้านีโทรไปรับอ,อย่างเงี้ยเราก็หรอเนอะไหมคะคือบางครั้งเราก็พูดแบบแบบกลางๆอ่ะแบบรู้จักน้องเนาะแล้วหลายคนมาพูดว่าพี่บอยน้องไปอุดหนุนน,น้องไปนู่นไปนี่รู้จักกันเข้าใจแต่พี่บอยเป็นสื่อ เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าอุดหนุนร้านพี่บอยเลยพี่บอยไม่มีสิทธิพูดอันนี้คงไม่ใช่ไม่ใช่ตัวพี่บอยเนาะแล้วพี่บอยก็ย้ำเนาะว่าพูดไปด้วยสติแล้วให้ไปดูคลิปทั้งหมดจะรู้ว่าพี่บอยไม่ได้ว่าพี่บอยไม่ได้อะไรเลยพี่บอยแค่แค่ยกเมนชั่นว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงมันก็จะเป็นแบบนี้นี่นี้นีนีตั้งแต่ต้นคลิปไปดูเลยว่าพี่บอยพูดอะไร ก่อนด่าพี่บอยดูให้จบประมาณ20นาทีแต่ถ้าดูไม่จบมันทนไม่ไหวจะด่าไม่ว่ากันเพราะคุณมันได้ที่ด่าฉันก็ไม่ว่าส่วนฉันมีหน้าที่ไม่อ่านฉันก็ไม่อ่านหรือใครที่มาดีฉันก็ดีด้วยอย่างเริ่งเรื่องปัญหาของทั้งเนดนนี่และของคุณแม่อะไรพี่บอยรับรู้มาในประมาณไหนอะไรไหมครับพี่บอยไม่รู้พี่บอยก็รู้เหมือนทุกคนเลยพี่บอยไม่รู้พี่บอยรู้แค่ว่า เวลาน้องเจอกับเราน่ารักแค่นั้นเลยเพี่ใบู้แค่นี้แล้วก็ตอนเขาไลฟ์ขายของเขาเก่งรู้แค่นี้ตอนที่เขาทําธุรกิจดังๆคนบริวิเขาเก่งซึ่งเวลาคลิปที่เราพูดพูดบวกๆอะ่ะไม่เป็นประเด็นเนาะคือเราก็พูดพูดทุกมุมอะ่ะมุมบวกบมุมลบบางคลิปมีทั้งบวกมีทั้งลบใครที่จะดา่าไปดูก่อนอ๋อจริงใจเล่านะคะ เพจพี่บอยดูใน YouTube ก็ได้แล้วตอนนี้เธอเออเรื่องนี้มันเรื่องแปลกในเมาส์คนใน YouTube เรียกว่า90%เปอร์เซ็นต์คอมเมนต์เป็นพันๆเนี่ยเป็น,ปนพูดในสิทธิ์คือเข้าใจในสิทธิ์ที่พี่บอยพูดว่าพี่บอยพูดอะไรแต่มันก็จะมีก,กุ๊บๆนึงใช่ไหมพูดยังไงโซเชียลแต่และโซเชียลเนี่ยการตีความการรับรู้พฤติกรรมของคนไม่เหมือนกันอ่ะพี่บอยไม่พูดแล้วกันว่าโซเชียลไหนเป็นยังไงแต่โซเชียลที่ พี่บอยเข้าไปอ่านแล้วรับรู้ได้ว่าโซเชียลเหล่านั้นเข้าใจในสิ่งที่บอยพูดแล้วก็รู้ว่าสิ่งที่เราพูดเราเตือนนะเราไม่ได้เกลียดชังเนาะก็น,นั่นแหละพี่บอยก็ต้องบอกตัวเองนี่แหละว่าเออเวลาแฟนคลับม่จะเป็นโยนดอกไม้หรือโยนก้อนหินเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องตั้งสติแล้วเราก็ต้องต้องพิจารณาตัวเองเนาะเราต้องไม่เป็นน้ําเต็มแก้วค่ะเวลาใครมาเตือนเราเราก็ต้องดูตัวเองเนาะว่าเออเราผิดไหม เราทำถูกหรือเปล่าเราทำดีหรือ,อยังเรานน่นเรานี้เราน,าน,านั่นเพราะเราต้องไม่เป็นน้ำเต็มแก้วค่ะเมื่อไหร่ที่เราเป็นน้ำเต็มแก้วเมื่อไหร่ที่เราล้นหรือเมื่อไหร่ที่เราเพยเยอะพยองตัวเองมากๆอะค่ะวันหนึ่งอะค่ะมันน่ากลัวคนที่ใครเตือนไม่ได้พูดไม่ได้มันน่ากลัวที่สุดนี่บอกตัวเองนะบอกตลอดเวลาเลยว่าเออเราต้องเป็นคนที่มีสติมากๆเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราชั้นแน่ชั้นเก่งชั้นเดอะเบสชั้นที่สุดมันเป็นจุดที่น่ากลัวที่สุดของทุกคน และพี่บอยย้ำเนาะอยู่วงการบันเทิงมา25ปีเห็นดาราตั้งแต่วันสูงสุดกับวันดับสุดเห็นมาตลอดวัฏจักรชีวิตดารามันมาแล้วมันก็ไปค่ะแต่บอยยังอยู่ตรงนี้และอยู่ที่เดิมคือทําหน้าที่ข่าวตรงนี้มา25ปีพี่บอย่อยางอยางเรื่องที่เกิดขึ้นมองว่าเป็นแบบก,ก,ะาากัะาครอบครัวแต่ทำไมต้องทำอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้หเลอว่ามองว่ามันเป็นการตลาดอย่างนึงขายของไหม พี่บอยไม่รู้ว,ว่ามันเป็นเรื่องการตลาดหรือไม่การตลาดแต่พี่บอยรู้ว่าสังคมอุดมดาราม่ามันคือเดอะเบสของประเทศไทยอะคืออะไรที่มันแบบสนุกเนาะเนื้นอ,อปาชีวิตคนอื่นมันสนุกอ่ะน,น่าสงสารจังเลยร้องไห้สุดอย่างเงี้ยพี่บอยไม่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 รู้ว่ามันทํามาเพื่อจะขายของหรือไม่ขายของแต่พี่บอยรู้แค่ว่าพฤติกรรมของคนไทยชอบความดรามา่าอ่าอย่างวันเนี้ยพวกเธอเนี่ย ว่ามีแฟนเพจของพวกเธอใช่ไหมก็ขอขอสัมภาษณ์ฉันทั้งนที่ฉันมาช้อปปิ้งฉันก็ไม่รู้เธออยู่ที่นี่ฉันเอากล้องมาซ่อมแล้วเธอก็กฉันมานั่งรักเอาไมล์มาล้อมฉันโอเคพูดได้อยากอยากให้พูดก็พูดได้แต่ว่าพูดแบบนี้ว่าพี่ว่าไม่รู้หรอกว่าดราม่าหรือไม่ดราม่าในแง่ของการตลาดหรือไม่การตลาดแต่รู้ว่าคนไทยชอบดราม่าไม่ติดเลยคือพี่บอยเป็นคนที่อยู่อยู่กับสติมากๆไม่ติดเลยมันไม่แปก ถ้าคนถ้าเจ้าตัวเขารู้สึกไม่สบายใจเขาจะกระแทกเรากลับมาเราก็ต้องรับให้ได้เพราะสิ่งที่เราพูดมันก็เหมือนเรากระแทกไปที่เขาเหมือนกันเพราะนั้นพี่บอยไม่ไม่อะไรเลยพี่บอยแบบเฉยมากกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ส่วนตัวได้ไลน์คุยกันแล้วก็ยังบอกกน้องว่าพี่บอยก็ยังรักน้องเหมือนเดิมเอ็นดูเหมือนเดิมส่งหัวใจไปหนึ่งดวงเวลาน้องเขาพิมพ์อะไรมาก็ส่งหัวใจกับไปหนึ่งดวง โอกาสที่จะมีไปไลฟ์ด้วยกันพี่บอยเราไม่มยอุ้ยฉันขายของไม่เก่งโอ้พี่บอยฉันพูดไม่พี่บอยพูดไม่เก่งพี่บอยไลฟ์ขายของไม่เก่งพี่บอยเป็นแบบแม่อัมพัชราภาไง่ะขายของไลฟ์ไม่เก่งยู้เฉยๆดูอาจจะสามสามร้อยพี่บอยอ่ะพี่บอยไม่ได้มีแฟนคลับอะไรเยอะตัวเองเราต้องอยู่กับจุดที่เราอยู่เนาะเราจะไม่แบบตะเกียกตะกายอะไรเยอะแยะพี่บอยว่าอย่างนั้นนะสำหรับพี่บอยพี่บอยทำในสิ่งที่ทําแล้วมีความสุขทําในสิ่งที่ทําแล้วแล้วมันทําได้ก็จบไง อย่างที่โชคพี่บ่าจะโชคดีกว่าหลายๆคนเนาะครอบครัวพี่บอยแบบโอเคแม่พี่บอยก็เป็นคนทำมาหากินแล้วก็ส่งเสียพี่บอยแล้วทุกวันนี้แม่ก็ยังยังยังน่ารักยังน่ารักอยู่เหมือนเดิมอ่ะคือดูแลพี่บอยโตไปขนาดนี้แม่ก็ยังดูแลพี่บอยเหมือนเดิมพี่บอยถือว่าครอบครัวพี่บอยโชคดีเพื่อเกิดมาโชคดีในครอบครัวที่อบอุ่นไม่ได้มีปัญหาพี่บอยอยากจะฝากอะไรถึงคนที่แบบโซเชียลชาวโซเชียลอะไรอย่างงี้ครับแต่ว่าเออรงแรอะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้ามา พี่บอยเข้าใจทุกคนพี่บอยเข้าใจทุกคนจะดรามา่าไม่ดรามา่าให้ให้อยู่กับความรอบครอบอย่าเอาอารมณ์นำและสติเท่านั้นมันจะนำให้เรารู้ว่าเอออะไรมันเป็นอะไรพี่บอยไม่บอกว่ามันเลวมันดีมันผิดมันถูกนะแต่พี่บอยยืนยันว่าทุกคนมีมุมที่ตัวเองยืนทำหน้าที่ของตัวเองแต่คนก็ต่างทำหน้าที่ไปเนาะอันนี้ก็คือคิดว่าคลิปนี้สิ่งที่บอยทำเนี่ย ไม่ใช่เพิ่งทาทํามาเป็นร้อยคลิปเล่าเรื่องแบบนี้มามากมายไม่ใช่ดาราค,คนแรกที่พี่บอยพูดตเตือนสอนแต่อย่างที่พี่บอยบอกค่ะว่าพอมันมีดารมาม่าพี่บอยก็จะไม่พูดละเพราะว่าก็เกรงใจน้องเกรงใจทุกคนไม่อยากให้ดารมาม่ากันเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นจะหาว่าพี่บอยเนี่ยไปเกาะน้องดังซึ่งพี่บอยเองเนี่ยบอกตรงๆเนาะมีชื่อเสียงม,มา25ปีแล้วไม่ได้เพิ่งมีงบบนะรักเหมือนเดิม เอยชื่อได้เลยน้องเจนนี่พี่บอยไม่ได้มีอะไรกับหนูนะรักเหมือนเดิมและถ้าฟังทั้งคลิปจะรู้ว่าอีแก่คนหนึ่งกําลังห่วงใยห,หนูอยู่พี่บอยไม่ได้มีอะไรเลยและพี่บอยชื่นชมหนูมาหลายคลิปคลิปนี้แค่เตือนสติว่าอย่าให้คนเขารู้สึกแบบนี้นะลูกมันจะทําให้หนูดูไม่ดีโอเคคําพูดวิธีการเล่าก็เล่าไปเนาะแต่โดยรวมอะแมสเซจที่เป็นบิ๊กไอเดียหรือว่าโฟกัสของประเด็นก็คือระวังนะลูก ระวังคนเขาจะคิดว่าหนูเอาความรู้สึกมาทำมาหากินความรู้สึกคนอื่นมาทำมาหากินเท่านั้นเลยถ้าไม่ไปพูดแรงโอเคเดี๋ยวตั้งหลักให้แต่ถ้าสิ่งที่พ่อไปพูดมันช่วยหนูได้มันดึงสติหนูได้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะได้ช่วยน้องแต่ถ้าน้องบอกว่าโอ๊ยไม่โอเคหนูปล่อยผ่านเลยลูกเท่ากับว่าลมปากของพ่อเป็นขยะหรือปล่อยผ่านเลยลูกแต่พ่อก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่พูดพูดจากฮาร์ดแห่งความรักหนูพูดจาก ควาเป็นห่วงหนูและพูดจากสิ่งที่เป็นคนที่อยู่ตรงนี้มานานรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแก่แบบนี้แล้วคงไม่ได้พูดอะไรแบบไม่คิด